ชื่อว่าตึก ไอ ซี อี นะคะ ไอซ์ ในช่วงโควิดนะคะมีการประเมินมูลค่าของตึกนี้เนี่ย หยกหยกเลยไม่กี่ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ สามพัน ล้าน ทำไมกองทุนประกันสังคมถึงยอมจ่ายเงินในราคา เจ็ดพัน ล้าน เพื่อซื้อของในราคา สามพัน ล้าน ทุกๆหนึ่งล้านบาทที่กองทุนประกันสังคมประหยัดได้และถ้าท่านลงทุนหนึ่งล้านบาทนี้ให้ได้ผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกสามสิบปีเนี่ย มันจะงอกขึ้นมาเป็นเงิน สี่จุดสามสอง ล้านบาทที่พี่อยากได้พาดหัววันนี้นะคะง่ายๆเลยก็คือว่าประกันสังคมเนี่ยเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุนะคะตั้งข้อสงสัยว่าเล่นแร่แปรธาตุในการที่ซื้อตึก ที่มีมูลค่า สามพัน ล้านในราคา เจ็ดพัน ล้านอย่างถูกระเบียบและถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างคือชื่อเดิมเนี่ยตอนที่ถูกทิ้งร้างเนี่ยชื่อว่าตึก ไอ ซี อี นะคะ ไอซ์ ในช่วงโควิดนะคะมีการประเมินมูลค่าของตึกนี้เนี่ย หยกหยกเลยไม่กี่ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ สามพัน ล้าน ทำไมกองทุนประกันสังคมถึงยอมจ่ายเงินในราคา เจ็ดพัน ล้าน เพื่อซื้อของในราคา สามพัน ล้านทุกๆหนึ่งล้านบาทที่กองทุนประกันสังคมประหยัดได้และถ้าท่านลงทุนหนึ่งล้านบาทนี้ให้ได้ผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกสามสิบปีเนี่ย มันจะงอกขึ้นมาเป็นเงิน สี่จุดสามสอง ล้านบาทท่านคิดดูว่าถ้าท่านประหยัดได้นะคะ สี่พัน ล้านเอาแค่ท่านซื้อในราคาที่มันควรจะเป็นน่ะ ท่านลองคูณสี่ไปว่าในอีกสามสิบปีเนี่ยเราจะมีเงินเข้ากองทุนเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้นะคะอันนี้คือค่าเสียโอกาสที่เกิดขึ้นของผู้ประกันตนอยากให้ท่านลองนะคะไปคุยประวัติของตึกนี้ดูว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมือแรกเนี่ยใครเป็นเจ้าของและมือถัดๆมาอีกเนี่ยมีชื่อของใครปรากฏอยู่บ้างมีชื่อนักการเมืองพรรคไหนบ้างหรือไม่นะคะหรือว่าเอ่อเป็นนักการเมืองที่อยู่ในพรรคที่เกี่ยวข้องกับ พรรคที่อยู่ในป่ามันก็น่าสงสัยเนาะเพราะว่าท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยก็เอ่ออยู่นะคะพรรคพลังประชารัฐเนาะก็ลองลองอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปลองหาข้อมูลดูเนาะเพราะว่า save ตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะพูดหมดเดี๋ยวโดนเขาฟ้อง ในอดีตเนี่ยในช่วงต้มต้มยำกุ้งเนี่ยมันเคยเป็นตึกร้างมาก่อนนะคะเป็นตึกร้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีบริษัทที่เข้าไปซื้อตึกเหล่าตึกนี้เนี่ยมา renovate กองทุนประกันสังคมก็เอ่อนะคะมีการปรับแก้นะคะระเบียบต่างๆนู่นนี่นั่นก็เป็นที่มาของการลงทุนตัดสินใจลงทุนเนาะปลายปีหกห้าที่ตัดสินใจซื้อมาเนี่ยอัตราการเข้าเข้าทำกำไรหรืออัตราการเช่าเนี่ยก็คือทั้งตึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีคนเข้ามาเช่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นปีแรกที่ลงทุนมีคนเช่าแค่ หนึ่งถึงสอง องเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยตัวเลขที่สำนักงานประกันสังคมรายงานบอกว่ามีคนเข้ามาเช่าใช้ตึกเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดิฉันต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่น่าสงสัยค่ะเป็นตัวเลขที่มีการเบ่งมาแล้วตัวเลขจริงๆเนี่ยอาจจะต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองตึกนี้เนี่ยทำกำไร สี่สิบ ล้านแต่ค่าบริหารจัดการของตึกเนี่ยรวมกับค่าที่ต้องไปจ้างกองทุนในการบริหารเนี่ยรวมๆแล้วประมาณห้าสิบล้านถ้ามีคนมาเช่าใช้นะคะวันนี้เต็มอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องใช้เวลาสามสิบปีนะคะกว่าที่จะคืนทุนแต่ท่านบอกว่าแต่ถ้าเอาตัวเลขปัจจุบันตอนนี้เนี่ย มันจะคืนทุนในอีกสามสิบปีคือแปลว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยเจ๊งไปแล้วตึกนี้เนี่ยยังไม่คืนทุนเลยได้ยินนะคะข่าวลือมาอีกว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยหรือว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็พยายามที่จะย้ายสำนักงานบางส่วนเนี่ยเข้ามาใช้ในตึกนี้ดิฉันต้องบอกว่านี่มันเป็นการย้ายเงินเข้ากระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวา